สวัสดีครับ มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะ วันนี้ หิวก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินครับผม มากินด้วยกันครับ ไม่อยากข้าว <laughs> อยากกินก๋วยเตี๋ยว ทำเองแซ่บมากเลยครับผม อยากจะกินรสไหนก็ปรุงเอา <laughs> บางวันก็ไม่อยากกินข้าวครับผม <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันย่อยง่ายดีครับผม เส้นหมี่นี่ เส้นบะหมี่ต้องซื้อแช่ตู้เย็นไว้ครับ เพราะว่ามัน หลานก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็ทำให้เขากินประจำ <laughs> ถั่วเราก็คั่วเองฮะเพิ่งคั่วเสร็จเมื่อกี้ร้อนๆเลยแล้วก็มาโขลก หอมฟุ้งเลยครับ เสียดายไม่มีผักไม่มีถั่วงอก <laughs> ไม่ได้ซื้อแช่ไว้ฮะถั่วงอกเพราะว่า ซื้อแช่ไว้แล้วมันโสนไวอะฮะถั่วงอกแป๊บเดียวแค่วันสองวันก็เริ่มเน่าแล้ว <laughs> เดี๋ยววันหน้าเขาจะทำ ก๋วยเตี๋ยวไอ้นี่กินครับก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เดี๋ยวรอให้มาได้หลายคนแล้วมาช่วยกันกินเพราะว่า ถ้ามันทำหม้อเล็กๆแล้วมันไม่คุ้มครับมันต้องทำหม้อใหญ่ๆกินทั้งวันเงี้ยครับ มาชิมดูชิมดู
หมดยัง ไอ
ลองชิมดู ทำแค่ สี่ก้อนเนี่ยผมไม่ได้ทำเผื่อ
อ่า
หนูกินไม่ได้ลูกเพราะว่าตาไม่ทำเผื่อหนูจะกินป่ะกินไหมกินไหมกินเดี๋ยวตาทำให้เอาไหมอ๋อกินเหรอเออกินกิน <laughs> อร่อยไหม ถ้าบอกว่ากินก็จะได้ทำทีเดียวว่ามันเหลืออีกสองก้อนไง
จามไหมล่ะลูก หนูจามไหมให้ตาไปลวกให้
เอาเหรอลูกเหรอเอออย่างนั้นเดี๋ยวตาไปทำให้ เดี๋ยวไปทำก๋วยเตี๋ยวให้หลานกินกันครับผม แค่นี้กันนะครับ